สวัสดีค่ะ ช่องครูพี่ต๋อยค่ะนำเสนอสาระดีๆนะคะ วันนี้เราเอาคลิปที่ไปฝึกออกรอบสนามจริงมานะคะ ก็จะเห็นว่าทุกคนขาสั่นก้าวไม่ออก ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหนี่คือจังหวะ Quick step นะคะ เต้นเต้นไปหยุดกันกลางเวทีแล้วนับต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ เต้นเต้นไปหยุดอีกค่ะ เพราะว่าสนามจริงกับที่เราเคยฝึกไว้มันไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราเคยฝึกนี่ครูก็จะนับจังหวะให้ 1 2 3 4 แต่พอไปจริงๆไม่มีครูนับให้ ก้าวไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ ก้าวไปงงไปก้าวไปหยุดไปเดินไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีประสบการณ์ ค่ะ เต้นไปก็บ่นไปนะคะ จะรอบนี้เอาเริ่มต้นใหม่ค่ะ ก็ไปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคือทักษะเป็นเรื่องของทักษะจริงๆนะคะ ในการเต้น คือซ้อมมายังไงถ้าไปเจอของจริงนี่ ก็ต้องสู้ๆนะคะ ฝึกกันต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากไปเจอสนามจริงแล้วทุกคนก็กลับมาเพื่อจะฝึกต่อค่ะ ค่ะ มีอะไรสงสัยหรืออยากถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อครูพี่ต๋อยจะได้นำเสนอสาระดีๆค่ะ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ